สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าว ไอทีควอนตัมโลกประจำปี 2561 โดย OQC academy นะครับ มาต่อกันครับสำหรับหัวข้อที่ 3 สรุปข่าว ไอทีควอนตัมประจำปี 2018 ว่าด้วยเรื่องของการคำนวณเชิงควอนตัมและ quantum computing กับหัวข้อทางด้านฮาร์ดแวร์ หัวข้อนี้มี 2 หมวดย่อยที่สรุปเอาข่าวทั้งปี 2018 ต้นปีถึงท้ายปี จะมาเริ่มต้นกันที่การคำนวณความเร็วสูงในยุคปัจจุบันก่อนนะครับ ที่อยู่บนพื้นฐาน กับสิ่งที่เรียกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือเครื่องคำนวณความเร็วสูงยวดยิ่ง โดยใช้ชื่อว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ Never Die เนื่องจากว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์จะไม่ได้เข้ามาทดแทนหรือ แทนที่เครื่องคำนวณที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็แล้วแต่นะครับ ดังนั้นจะมาทำงานร่วมกัน อีกหนึ่งหมวดครับจะว่าด้วยเรื่องของอุตสาหกรรมการคำนวณในช่วงปี 2018 รวมไปถึงอุตสาหกรรมหน้าใหม่นะครับ ทั้งของเก่าและหน้าใหม่ รายใหญ่ๆ ทั้ง Intel Google Microsoft IBM รายใหญ่หน้าใหม่ เช่นบริษัท D-Wave Rigetti เป็นต้น ข้ามฟากไปถึงประเทศจีนด้วยนะครับ คู่แข่งรายใหม่ทั้ง Alibaba และ Huawei ก็กระโจนเข้ามาสู่สนามการคำนวณเชิงควอนตัมด้วยเช่นเดียวกัน มาเริ่มกันที่เครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของประเทศจีนครับที่เมือง บูสี อันเป็นที่ตั้งของศูนย์การคำนวณแห่งชาตินะครับ เครื่องรูปร่างหน้าตาแบบนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากว่าเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์แรกของโลก ที่ทำความเร็วได้เกิน 100 เพตาฟลอปไปแล้วนะครับ เครื่องที่อูสีนี้ได้ทำให้การจัดอันดับความเร็วเครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์อันดับ 1 แชมป์เป็นของประเทศจีน ทำให้เครื่องของประเทศสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นนั้นตกอันดับไปนะครับ จากที่เคยครองตำแหน่งมาหลายปี เครื่องนี้มีความเร็วสูงถึงระดับที่เรียกว่า 100 เพตาฟลอปไปแล้วนะครับ เมื่อมาถึงมิถุนายนปี 2018 ปรากฏว่าเครื่องที่วูสีนั้นถูกท้าทายตำแหน่งไปแล้วครับ โดยเครื่อง ของสถาบัน Oak Ridge National Laboratory สหรัฐอเมริกานะครับ ขยับเลยขึ้นไปจากการจัดอันดับ ทำได้ถึง 122.3 เพตาฟลอป เป็นการทวงตำแหน่งแชมป์คืนไปแล้วนะครับของสหรัฐอเมริกา โดยเครื่องรุ่นนี้เนี่ยถูกเคลมว่าเร็วกว่าเครื่องก่อนหน้าที่ Oak Ridge นี่แหละครับ ที่มีชื่อว่าไททันซูเปอร์คอมพิวเตอร์เร็วกว่าเครื่องแบบนั้นไปแล้วถึง 8 เท่านะครับหรือเครื่องก่อนหน้านั้นก็เคยมีการเปรียบเทียบศักยภาพกันว่าเครื่องไททันก่อนหน้านี้ มีความเร็วกว่าคอมพิวเตอร์ตั้งตักวางโต๊ะ ที่ใช้กันอยู่ในระดับที่เรียกว่า 200,000 เท่าทีเดียวซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทำงานได้เร็วกว่าเครื่อง PC ที่อยู่เราคุ้นเคยกันอยู่ถึง 200,000 เท่า เครื่องไททันเครื่องเก่านะครับ แต่มาถึงเครื่องใหม่ตัวนี้เปิดตัวออกมาที่มิถุนายนทำให้เครื่องที่อูสีตกอันดับไปอยู่อันดับที่ 2 แต่ไม่นานครับ พอมาถึงสิงหาคม 2018 ก็ปรากฏว่า ท่านประธานของ Chinese Academy of Science และ CAS ออกมาแถลงว่า จะขอตำแหน่งคืนในปี 2020 แล้วก็จะเป็นการทวงตำแหน่งคืนที่ทิ้งห่างเครื่องของ Oak Ridge National Laboratory ไป ในระดับที่เรียกว่าทิ้งห่างถึง 15 ปีทีเดียว จากเดิมเครื่องที่ใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันนะมีความถี่ที่ 5 จิกะเฮิรตซ์นะครับ เครื่องใหม่ที่ตั้งใจจะทำนั้นจะไปถึง 770 จิกะเฮิรตซ์ทีเดียวรองรับขนาดนั้น เครื่องแบบนี้จะทำให้เกิดสโลแกนใหม่ขึ้นมาว่าก่อนหน้านี้เครื่องเร็วจีที่หูสี จะมาเจอเครื่องเร็วกว่าที่อเมริกา เดี๋ยวสักพักจะเจอเครื่องที่เร็วล้ำหน้ามาว่ากันใหม่ที่ประเทศจีน เอาแบบนี้กันเลยนะครับ เครื่องแบบนี้ ท่านประธาน CAS ได้แจ้งรายละเอียดว่า การที่จะไปถึงเป้าหมายในปี 2020 และทิ้งห่างเครื่องของสหรัฐอเมริกาไปถึง 15 ปีนั้นได้ จะต้องสร้างด้วยเทคนิคใหม่ ซึ่งปัจจุบันเครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทั้งหลายนั้นกินไฟมหาศาล อาจจะต้องมีโรงงานไฟฟ้าอยู่ข้างๆกันเลยนะครับ โรงงานไฟฟ้าขนาดย่อม ดังนั้นเครื่องใหม่นี้จะต้องกินไฟให้น้อยลง เหลือเพียงแค่1ใน40 หรือ1ในพันจากที่เคยใช้ แบบนั้น ดังนั้นหลักการสร้างเครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของประเทศจีนในอนาคตจึงต้องทำโดยตัวนำไฟฟ้ายวดยิ่งหรือ superconductor เอาแบบนั้นนะครับ การลงทุนก็จะสูงตามมาด้วยนะครับ จะใช้ถึงในระดับถึง 1,000 ล้านหยวนทีเดียว แล้วจะทิ้งห่างสหรัฐอเมริกาไปอีก 15 ปี นั่นคือเป้าหมาย ที่ประเทศจีนตั้งเอาไว้ สงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศจีนในปี 2018 นั้นสร้างปรากฏการณ์ เป็นข่าวไปทั่วโลกนะครับ ส่วนสงครามด้านการสร้างเครื่องคำนวณความเร็วสูงนั้นก็ไม่แพ้กันเลยในวงการ การคำนวณและ computing ต้องมาจับตาดูกันครับว่าเร็วจีที่หูสี เร็วกว่าที่อเมริกาเร็วล้ำหน้าเดี๋ยวมาว่ากันที่ประเทศจีนในปี 2019-2020 จะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง มาต่อกันอีกข่าวเรื่องการคำนวณที่เรียกว่าน่าสนุกทีเดียว บริษัทฟูจิสึ ของประเทศญี่ปุ่นนะครับได้ออกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวใหม่เพื่อการคำนวณที่เรียกว่า Digital Annealing Unit หรือ DAU เครื่องนี้ชิปนี้จะถูกนำไปใช้ในเครื่องเพื่อการไล่เลียงหาคำตอบที่เร็วกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ธรรมดา แล้วก็เป็นเครื่องที่ใช้เพื่อการทำ Optimization หรือเพิ่มประสิทธิภาพหาคำตอบที่ดีที่สุดในลักษณะเดียวกันกับเครื่องควอนตัมของ D-Wave นะครับ แต่กรณีไม่ใช่ควอนตัมเป็นชิป FPGA เป็นการสร้างวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่มีคุณสมบัติสร้างความเร็วสูงมากๆเพื่อการไล่เลียงหาคำตอบไม่ได้ใช้สำหรับการคำนวณทุกประเภทเหมือน CPU นะครับแต่เป็น DAU Digital Annealing Unit ตัวนี้เนี่ยสามารถ ทำความเร็วในการไล่เลียงหาคำตอบที่เรียกว่าเป็นคู่แข่งกับเครื่องของ D-Wave แบบควอนตัมได้เลยทีเดียวแต่มีข้อดีตรงที่ว่าไม่ต้องไปอยู่ในระบบหล่อเย็นหรือว่าการดูด dilution ดูดอากาศออกนะครับ ไม่ต้องมีเครื่องใหญ่โตเทอะทะมากมาย แต่ออกมาครั้งแรกนี้ทำเอาตกใจกันเล็กน้อยครับเนื่องจากว่าอยู่ในกล่องที่เหมือนกับวิสกี้เลยครับตกใจว่าคืออะไรยี่ห้อใหม่ แต่เมื่อทราบว่าเป็นหนึ่งใน 500 รายชื่อของงานทางด้าน Consumer Electronics ช่วงเดือนพฤษภาคมฟูจิสึก็ให้ข่าวว่ากำลังเตรียมตั้งราคาขายครับกับเจ้าชิป DAU ที่ว่านี้อันมีคุณสมบัติที่เรียกว่าเป็นคู่แข่งทางการตลาดกับเครื่องของ D-Wave เชิงควอนตัมได้เลยนะครับ ประมาณนั้น แม้จะทราบดีว่าใน long run หรือว่าในระยะยาวแล้วเนี่ย งานการคำนวณเชิงควอนตัมและการไล่เรียงหาคำตอบ annealing แบบควอนตัมนั้นจะมีศักยภาพที่สูงกว่ามีพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆแต่ณปัจจุบันเครื่องนี้ยังมีศักยภาพอยู่ครับงานแบบเก่างานอิเล็กทรอนิกส์ FPGA ราคาไม่ได้สูงเทียบเท่า 15 ล้านเหรียญของเครื่องควอนตัมแต่ ถูกกว่ามากมีคุณสมบัติเทียบเคียงใกล้เคียงกัน การสร้างตลาดทางด้านของการคำนวณแบบนี้ก็ยังเป็นไปได้อยู่ฟูจิสึเตรียมตั้งราคาขายนะครับสร้างความคึกคักให้กับวงการการคำนวณทั่วๆไปอยู่นะครับ เป็นการยืนยันว่าการคำนวณเชิงควอนตัมและ quantum computing นั้นจะไม่ได้เข้ามาแทนที่ โดยรื้อเอาระบบเก่าทิ้งไปทั้งหมดแล้วไปใช้ควอนตัมคงไม่ใช่นะครับจะเป็นไฮบริดใช้งานร่วมกันทำงานร่วมกันเพราะควอนตัมคอมพิวเตอร์ไม่ได้มาแทนเครื่องการคำนวณทั่วๆไปทั้งหมด เป็นแบบนี้ครับ ขยับต่อไปถึง quantum computing กันแล้วครับเริ่มต้นด้วยความสวยงามถึงโครงสร้างภายในของควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏขึ้นในช่วงปี 2018 นี้กัน ภาพซ้ายมือเป็นโครงสร้างภายในเทียบเคียงกับความสูงของมนุษย์ เอ๊ะทำไมต้องใหญ่โตขนาดนี้ก็เนื่องมาจากว่า การใช้งาน QPU หรือ Quantum Processing Unit ที่ทำมาจากสารตัวนำยวดยิ่งหรือ Superconductor จะต้องหล่อเย็นให้มีอุณหภูมิเย็นจัดๆด้วยการดูดอากาศออก จึงต้องทำ chamber หรือว่าระบบหล่อเย็นให้นะครับ ขนาดจึงมีความใหญ่โตสูงใหญ่มากเมื่อเทียบกับมนุษย์ แต่ตัวชิปเองหรือ QPU นั้นมีขนาดเพียงแค่ฝ่ามือนะครับ ด้านขวามือคือชิปของ Google และชิปของบริษัทอื่นๆที่มีโครงสร้างที่สวยงามทีเดียว สวยกว่านั้นครับบริษัท Rigetti และ Intel เนื่องจากว่ามีส่วนผสมของทองคำอยู่ด้วยครับ ปี 2018 นี้ก็ปรากฏโฉมขึ้นมามากมาย เมื่อเปรียบเทียบของ Intel ในระดับหลากหลายคิวบิตชิปที่ผลิตออกมาเทียบเคียงกับ Post-it กระดาษ Post-it ก็เห็นว่า บนพื้นฐานของซิลิคอน ที่ Intel ถนัดนั้น สามารถที่จะทำให้ Quantum Processing Unit นั้นมีขนาดเล็กลงได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเล่นกับอิเล็กตรอนเล่นกับสปินของอิเล็กตรอน อันนี้เป็นภาพสวยงามครับ เพื่อนำไปสู่การ สรุปข่าวเชิงควอนตัมคอมพิวเตอร์กันในช่วงปี 2018 เริ่มต้นช่วงต้นปีมกราคม 2018 บริษัท Intel แถลงว่า พัฒนาการที่ได้ทำ Quantum Processing Unit บนพื้นฐานของตัวนำยวดยิ่งจนถึง 17 คิวบิตในปีก่อนหน้า มาถึงปี 2018 นี้ Intel ประสบความสำเร็จถึง 49 คิวบิตแล้วนะครับ ในระดับ 49 หรือ 50 คิวบิตนั้นทวนกันอีกครั้งครับว่าจะเป็นระดับที่ การคำนวณเชิงควอนตัมนั้นไม่สามารถหาเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดในยุคปัจจุบันหรือ Classical มาเทียบเคียงความสามารถได้แล้ว จึงเรียกว่าเป็น Quantum supremacy อุตตมภาพเชิงควอนตัมระดับที่ควอนตัมคอมพิวเตอร์จะต้องหาทางเทียบเคียงตนเองเป็นแบบนั้นครับ ภาพต่อมาก็ลายเก่านะครับ Intel เน้นไปกับเรื่องของ งานบนฐานเทคโนโลยีซิลิคอนที่มีความถนัดแบบเดิม กรณีแบบนี้ชิปของ Intel นั้นเล่นอยู่กับสปินนะครับสปินก็คือเรื่องของการเรียงตัวทิศทางของอิเล็กตรอน เป็นการกักอิเล็กตรอนเดี่ยวไว้ในชิปนะครับเพื่อสร้างหน่วยที่เรียกว่าคิวบิตนั่นเอง และเนื่องจากว่าเล่นกับของเล็กเล็กลงเรื่อยๆ ก็จะทำให้ชิป QPU นั้นเล็กลงเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกัน รวมไปถึงภาพที่ Intel เปิดเผยออกมาด้วยนะครับว่าโครงสร้างภายในรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ภาพซ้ายมือนะครับ มีความสวยงามและมีความรู้ประกอบสั้นๆ ว่าเจ้าชิป บนฐานซิลิคอนนั้นสร้างขึ้นมามีโครงสร้างรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร มีความรู้อะไรบ้าง ส่วนตารางขวามือครับเป็นการเปรียบมวยกันโดยบริษัท กิลิมันเจโรของทางสเปนนะครับ เป็นการรวมกลุ่มของนักวิชาการ โดยหยิบเอาเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในปีถึงปี 2018 ของบริษัท โด่งดังทั้งหลายเนี่ยมาวางเรียงเพื่อเปรียบมวยกัน ทั้ง IBM Rigetti D-Wave และ Google เทคโนโลยีของเขาอยู่บนพื้นฐานอะไร สร้างคิวบิตได้ขนาดไหนแล้วมีข้อจำกัดมีเทคโนโลยี เป็นตารางที่ดูดีมากเลยนะครับ เปรียบมวยกันว่ามีส่วนสูงเท่าไหร่ มีความกว้างเท่าไหร่ มีความสามารถในการ footwork แบบไหน ค่าตัวเป็นอย่างไร ปี 2018 นี้ตารางนี้ดูเหมือนจะขลังที่สุดนะครับ ข้ามฟากมาที่บริษัท Google ดังที่ปรากฏในคลิปแรกแล้วนะครับ เป็นสุดยอดข่าวประจำปี 2018 อันเนื่องมาจากว่า Google ออกชิป Whittle Cone ทำ qubit ได้ถึง 72 สูงที่สุดในโลก เป็นระดับที่เรียกว่า Quantum Supremacy ไปแล้วนั่นเอง โดยชิปของ Google นี้นะครับ จอห์น มาร์ตินิส จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซันตาบาบารา ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมของ Google ด้วย เป็นนักฟิสิกส์ ก็บอกว่าชิปเนี้ยในปี 2018 Google กำลังทดสอบการใช้งานอยู่ และดูไปดูช่วงท้ายๆกันนะครับว่าวิธีการทดสอบใช้งานของเขานี้ต้องเทียบเคียงกับอะไร เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าชิปนี้ทำงานได้ถูกต้องทำงานได้ดีทำงานได้เร็วจัดๆเป็นแบบนั้นนะครับชิปนี้ข้ามฟากอีกครั้งครับไปที่บริษัท Microsoft ผู้โด่งดังนะครับเป็นเจ้าของซอฟต์แวร์หรือว่า Operating System Windows ที่เราคุ้นเคยใน PC ทั่วๆไป Microsoft เองก็เล่นกับ Quantum Computer เช่นเดียวกัน โดยเปรียบเทียบโครงสร้างภาพทางด้านซ้ายมือนะครับ Microsoft ต้องการที่จะเล่นทั้งหมดเลยตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ด้านล่างสุดจนถึงด้านบนสุดกับงานทางด้านแอปพลิเคชันเปรียบเทียบได้กับ OSI ทั้ง 7 layer นะครับ Microsoft เองต้องการที่จะสร้างฮาร์ดแวร์เฉพาะด้วยเทคโนโลยีที่อยู่บนพื้นของวัสดุใหม่ที่เรียกว่า Topology โดยจะสร้าง Topological Qubit เป็นฮาร์ดแวร์ที่ไม่มีเจ้าอื่นทำแบบนี้นะครับ Google IBM และ D-Wave อยู่บนตัวนำยอดยิ่ง แต่ Microsoft ต้องการจะสร้างชิปอยู่บนวัสดุใหม่ ไม่จำเป็นต้องไปหล่อเย็น ไม่ต้องไปทำตัว chamber ใหญ่ๆ เพื่อดูดอากาศออก ดังนั้นจะสร้างฮาร์ดแวร์ได้มากมายทีเดียว แต่กระนั้นก็ตามครับปี 2018 สร้างความผิดหวังเล็กน้อยครับเนื่องจากประกาศข่าวมามากมายว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากๆ แต่การแถลงข่าวกลับมายอมรับว่ายังตามหลัง IBM กับ Google ไกลลิบเลยนะครับ เป็นการแถลงข่าวประสบความสำเร็จในห้องปฏิบัติการกับการตีพิมพ์ผลงานวิชาการเท่านั้น แต่ขณะเดียวกันครับ อย่าเพิ่งมองข้ามศักยภาพของ Microsoft Microsoft เองนั้นมีวิทยาการมากมาย สร้างความร่วมมือสร้างแลบไปถึง 7 แลบทั่วโลก แล้วก็มีบริษัทสตาร์ทอัพหน้าใหม่ที่ไปทำงานร่วมกันด้วยนะครับ สร้างระบบนิเวศเพื่อการคำนวณเชิงควอนตัม จุดเด่นจุดแข็งของ Microsoft คือเรื่องซอฟต์แวร์ Microsoft ออกนำหน้าไปแล้วครับกับการสร้างตัว Library สร้างงานที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์รอฮาร์ดแวร์ทันทีทันใดในอนาคตที่ฮาร์ดแวร์สำเร็จ Microsoft เองก็จะมีครบเช่นเดียวกับทางด้านของบริษัท IBM เพียงแต่ว่าในปี 2018 นี้ฮาร์ดแวร์ยังไม่เสร็จ ข้ามฟากอีกครั้งกลับไปที่ IBM เจ้าเก่าผู้ครองตำแหน่งสุดยอดข่าวแห่งปี 2017 IBM ในปี 2018 แม้ว่าจะไม่ได้ทำจำนวนคิวบิตให้สูงขึ้นเป็นแชมป์นะครับ แต่ IBM ได้ออกแนวกว้างสร้างความร่วมมือไปทั่วโลกนะครับ มีการประยุกต์ใช้งานหลังจากเปิดให้ใช้ควอนตัมคอมพิวเตอร์ขนาด 5 คิวบิตผ่านคลาวด์ก็ปรากฏว่ามี partner มีผู้ร่วมงานมากมายจากทั่วโลกทีเดียว มีการใช้งานกว้างขวาง ข่าวความร่วมมือกับประเทศหน่วยงานในประเทศออสเตรเลียและประเทศญี่ปุ่นโด่งดังในปี 2018 มากครับ บริษัท IBM โดยมีหน่วยงานที่เข้าเกี่ยวข้องกลายเป็นฮับของ IBM อยู่ทั่วโลกนะครับ ทั้งที่สหรัฐอเมริกาเอง ยุโรปรวมไปถึงฟากของประเทศญี่ปุ่น ก็ไปสร้างฮับของ IBM กันที่อยู่ที่นั่นด้วยนะครับ มี partner บริษัทใหญ่ๆดังๆ หลายแห่งเข้ามาร่วมงานสังเกตดูดีนะครับ ซัมซุงก็มาบริษัททางด้านรถยนต์ก็มาเกี่ยวข้องด้วย รวมถึงบริษัททางด้านการเงิน มีสมาชิกหน้าใหม่ หรือว่าบริษัทสตาร์ทอัพที่ IBM ให้ทุน หรือให้การสนับสนุนเกิดขึ้น แล้วก็โด่งดังในปีนี้ถูกจัดเป็นบริษัทสตาร์ทอัพแห่งปีหลายบริษัททีเดียวที่มีความร่วมมืออยู่กับ กลับไปที่เจ้าแรกครับ บริษัท D-Wave ปีนี้กลับมาแถลงข่าวว่าเจ้าเครื่องไล่เลียงหาคำตอบหรือ Optimization ของ D-Wave เนี่ยมีลูกค้ามากมายแล้วไปให้ NASA Google และ Lockheed Martin ไปใช้งานเนี่ย ปรากฏว่าปีนี้มีลูกค้ารายอื่น ทั้งซื้อไปใช้และมาเช่าใช้ บริษัทการเงินการธนาคารอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมกับโจทย์เฉพาะทางต่างๆ รวมไปถึงงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านชีววิทยา DNA ก็มาร่วมใช้งานด้วยนะครับ เป็นการเจริญเติบโตของบริษัทแคนาดาที่ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกปรามาสว่าอาจจะไปไม่รอด แต่ปัจจุบันกำลังเติบโตขึ้นอย่างเข้มแข็งดีทีเดียว จนถึงช่วงท้ายปีตุลาคม D-Wave ก็ได้แถลงข่าวอีกครั้งครับว่าได้เปิดให้เช่าใช้ ทั้งใช้ฟรีจนถึงเช่าใช้นะครับเครื่องของ D-Wave ผ่านคลาวด์เช่นเดียวกัน 2 ปีก่อนหน้าเป็นของ IBM เขาที่เปิดให้ใช้ฟรี 5 คิวบิต จนถึงปี 2018 นี้ D-Wave เอาด้วยครับว่ามองเห็นอุตสาหกรรมการบริการเครื่องคำนวณควอนตัมผ่านคลาวด์ไปได้ดีแน่นอนในอนาคต จึงเริ่มแล้วครับที่จะให้บริการทั้งฟรีใน ขอบเขตที่จำกัดจนถึงเปิดเช่าเวลาใช้นะครับ D-Wave ก็ทำเช่นเดียวกันกับบริษัท IBM ผ่านมาทางบริษัทหน้าใหม่ ซึ่ง เจ้าของบริษัทไม่ใช่คนใหม่ในวงการเลยนะครับ เป็นอดีตนักวิจัยของบริษัท IBM ออกมาตั้งสตาร์ทอัพ Rigetti นามสกุลของตัวเองนะครับ Rigetti นี้โด่งดังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะครับ อยู่ที่แคลิฟอร์เนีย โดยประกาศว่า Rigetti จะเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่มีรูปร่างหน้าตาเจริญเติบโตร่ำรวยเหมือนกับบริษัทอเมซอนเลย บอกแบบนี้เลยครับ จะเป็นบริษัทที่ให้บริการคอมพิวเตอร์ควอนตัมเนี่ยผ่านคลาวด์แล้วก็จะทำให้ โด่งดังร่ำรวยเหมือนกับบริษัท Amazon Amazon.com นั่นแหละครับ ไม่ใช่ร้านกาแฟนะครับ สตาร์ทอัพรายนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่เมืองไทยควรจะได้ศึกษาว่ายังมีช่องว่างยังมีพื้นที่อีกมากในการสร้างกิจการในการสร้างอุตสาหกรรมหน้าใหม่ แตกต่างจากสตาร์ทอัพที่เราคุ้นเคยอยู่ในเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟแอปท่องเที่ยวสมุนไพรเครื่องสำอางที่คุ้นๆกันอยู่ เราลองปรับทิศทางกันหน่อย เผื่อว่าในอนาคตเราจะได้เจอพื้นที่ ที่จะสร้างสตาร์ทอัพเชิงเทคโนโลยีให้เกิดขึ้นได้นะครับในเมืองไทยนอกเหนือจากร้านกาแฟทั่วๆไป ซึ่งมีข่าวว่า ร้านกาแฟเกิดใหม่ทุกครั้งเมื่อมีวิกฤตเศรษฐกิจ 10 รายที่เปิดขึ้นใหม่ในส่วนใหญ่ก็จะหายไปหรือว่าขาดทุนไปถึง 9 รายทีเดียว ส่วนอีก 1 รายของร้านกาแฟที่เปิดใหม่นั้นเหลือรอดได้ก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อครับ เนื่องจากว่าสำรวจกันมาแล้วครับว่า1ราย 1 ใน 10 รายของร้านกาแฟเปิดใหม่ที่เหลือรอดนั้นคือเจ้าของร้านสวยมาก กระโดดข้ามทวีปกันเลยครับมาที่เอเชียประเทศจีน อาลีบาบาเอาด้วยเหมือนกันครับ ปี 2018 นี้ มีนาคมอาลีบาบามีข่าวว่าได้สร้างควอนตัมคอมพิวเตอร์ขนาด 11 คิวบิตแล้ว แล้วก็เป็นเทคโนโลยีเดียวกับของบริษัท IBM และ D-Wave ด้วยนะครับ คือทำจากตัวนำยอดยิ่ง ก็คือต้องมีระบบหล่อเย็น เพียงแต่ว่ามีแต่ข่าวครับ งานวิจัยและเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่มีภาพไม่มีข้อมูลปรากฏให้เห็น ไม่เป็นที่น่าแปลกใจนะครับ เนื่องจากว่าอาลีบาบาเองเนี่ยประกาศชัดเจน ลงสู่สนาม อุตสาหกรรมการคำนวณเชิงควอนตัมเพื่อนำกลับไปใช้กับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ที่เขาโด่งดังร่ำรวยมาแน่นอน เพียงแต่ว่าอาลีบาบามีนโยบายมีงบประมาณสูงมากๆและมีบุคลากรหัวกะทิเหล่านี้ที่ปรากฏตัวนะครับอาลีบาบาก็ประกาศ9ขุนพลพร้อมที่จะสนับสนุนมากมายให้ เพียงแต่ว่ายังขาดอีกหนึ่งอย่างคือเรื่องของวิทยาการ การคำนวณเชิงควอนตัมอาลีบาบาก็แก้ปัญหาด้วยการที่จะส่งขุนพลเหล่านี้หรืออื่นๆเนี่ยไปสร้างความร่วมมือดูดความรู้สร้างงานร่วมกันกับ ผู้ที่มีความรู้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นที่เบิร์กลีย์ ที่สแตนฟอร์ดหรือทางสิงคโปร์ก็มีนะครับรวมถึงมหาวิทยาลัยโด่งดังทางด้าน quantum computing ของประเทศจีนเพื่อที่จะไปสร้างฐานความรู้จะสังเกตได้ว่าเป็นแนวทางเทคนิคที่จะสร้างทีม quantum computing ให้ประสบความสำเร็จในอนาคตอย่างไรนี่เป็นแนวทางของอาลีบาบา เช่นเดียวกันกับหัวเว่ยครับบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านไอทีของประเทศจีน ปีนี้ก็ออกมาประกาศเป็นข้อมูลที่เรียกว่าต้องใช้วิจารณญาณเลยนะครับว่าฮาร์ดแวร์ที่เขาพูดถึงนั้นแตกต่างจากชาวบ้านหมดเลย ประกาศว่าทำฮาร์ดแวร์ด้วย 42 qubit Full Amplitude Simulation คืออะไรนี่แปลความยากมากครับเทคโนโลยีแบบนี้นี่ยังไม่ค่อยคุ้นเคย บางทีก็ปาเข้าไปถึง 169 ในบางข่าวนะ 169 Single Amplitude Simulation สรุปว่าในปี 2018 นั้นหัวเว่ยประกาศว่าทำฮาร์ดแวร์ด้วย แต่ยังไม่เผยโฉมเช่นเดียวกับอาลีบาบา แต่โมเดลของการสร้างงานของหัวเว่ยคล้ายกับ Microsoft ครับ ไปทำซอฟต์แวร์รอก่อน มีความถนัดเชี่ยวชาญทางด้านซอฟต์แวร์สร้างซอฟต์แวร์รอก่อนฮาร์ดแวร์ยังไม่ mature และยังไม่สุกงอมที่จะเปิดตัว ปี 2018 นี้ทั้งอาลีบาบาและหัวเว่ยมาลักษณะเดียวกันครับ เป็นเจ้าบุญทุ่ม คล้ายๆบาร์เซโลนานะครับ เจ้าบุญทุ่ม พร้อมนะครับที่จะกระโจนสู่อุตสาหกรรมการคำนวณเชิงควอนตัมจะเตรียมวัดผลกันไปตามดูครับปี 2019 จะเกิดอะไรขึ้นหัวเว่ยกับอาลีบาบาจะออกมาท้าสงครามทางการค้ากับสหรัฐอเมริกาได้หรือไม่ ช่วงท้ายปีมีภาพสรุปที่ดีมากทีเดียวออกมาอยู่ 2 ภาพนะครับที่นำมานำเสนอกัน เป็นภาพสรุปความก้าวหน้า เป็นภาพสรุปโครงสร้างหรือเรียกว่าเป็นภาพสรุปอุตสาหกรรมการคำนวณเชิงควอนตัมที่เกี่ยวข้อง ว่าด้วยเรื่องของ Big Brother นะครับ หรือว่าเจ้าตลาดเก่าทางด้าน IT มารวมตัวกับผู้ประกอบการรายใหม่ แล้วกระโจนเข้าไปกับอุตสาหกรรมการคำนวณเชิงควอนตัม ภาพใหญ่ด้านซ้ายมือเป็นการสรุป ที่จะบอกว่าโครงสร้างของอุตสาหกรรมการคำนวณเชิงควอนตัมก็เหมือน IT ทั่วไปที่ต้องอยู่บน OSI 7 Layer จะมีระดับตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ล่างสุดจนไปถึง service หรือการให้บริการบนสุดซอฟต์แวร์นะครับประกอบ บริษัทไหนบ้างที่เล่นครบทั้ง 7 layer อาจจะมีทั้ง IBM Google Microsoft Rigetti Alibaba D-Wave เป็นต้น ถัดมาในช่องตารางถัดมามีบางบริษัทที่เล่นเฉพาะบางอย่างเล่นเฉพาะฮาร์ดแวร์เป็นต้น เช่น QTech Intel สร้างชิป แต่ไม่สร้างระบบแบบนี้ก็มีนะครับ ต่อมาด้านขวามือ บริษัทที่เล่นกับซอฟต์แวร์ เล่นกับการให้บริการเท่านั้นแต่ไม่มีฮาร์ดแวร์เป็นของตนเอง บริษัทเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสตาร์ทอัพที่เพิ่งเกิดขึ้นมา เช่นเดียวกันขยับต่อไปคล้ายๆกันครับ Specialist ผู้เชี่ยวชาญผู้แก้ปัญหาทำอัลกอริทึมงานทางด้านซอฟต์แวร์ หรืองานทางด้านฮาร์ดแวร์ หรือว่าเฉพาะทางเพื่องานฮาร์ดแวร์โดยเฉพาะแต่ไม่ได้มีระบบเป็นของตัวเอง แบบนี้ก็เกิดขึ้นแล้วก็เป็นสตาร์ทอัพแน่นอน แต่เห็นภาพว่าอุตสาหกรรม Big Brother เนี่ยกระโดดเล่นหมดทุกอย่างซ้ายมือสุด ส่วนขวามือสุดเป็นของทางด้านสตาร์ทอัพสตาร์ทอัพส่วนใหญ่จะเล่นกับทางด้านซอฟต์แวร์นะครับ ยกเว้น Rigetti Rigetti นี่แตกตัวมาจาก IBM ทำฮาร์ดแวร์ด้วยทำทั้งระบบกลายเป็นสตาร์ทอัพที่ไม่น่าจะเรียกว่าสตาร์ทอัพแล้วครับกำลังกลายเป็น Big Brother ในอนาคต อันนี้คือภาพซ้ายมือนะครับเป็นสรุปอุตสาหกรรมของ Quantum Computing ในปี 2018 ส่วนภาพขวามือด้านล่างจะเป็นสมาคมควอนตัมโลกนะครับนำมารวมกันว่ามีที่ไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านซอฟต์แวร์ให้บริการเป็นที่ปรึกษา มีใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านฮาร์ดแวร์และควอนตัมคอมพิวเตอร์ รวมไปถึงมีกลุ่มไหนบ้างเกี่ยวข้องกับ Enabling Technology ภาพนี้ก็จะคล้ายๆกับภาพทางด้านซ้ายมือนั่นเองแต่ว่าเก่ากว่าหน่อย ภาพซ้ายมือเป็นภาพล่าสุดของปี 2018 นะครับ บอกว่ามีที่ไหนรายใหญ่รายย่อยรายเล็ก เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมควอนตัม มาถึงท้ายปี 2018 ครับที่พฤศจิกายน เป็นข่าวสุดท้ายนะครับ เป็นข่าวที่ดีทีเดียว แต่เริ่มต้นเราเห็นกันแล้วว่า Google ประสบความสำเร็จในการสร้าง ชิปควอนตัมขนาด 72 คิวบิต มาถึงปลายปีเป็นข่าวที่ยืนยันแล้วครับว่า Google ต้องการจะเทียบวัดหรือทำอุตตมภาพเชิงควอนตัม จึงไปเชิญ NASA ครับ NASA เจ้าของข้อมูลมหาศาลในกิจการด้านอวกาศนะเพื่อมาใช้เครื่องของ Google เพื่อเทียบเคียงประสิทธิภาพการคำนวณกับโจทย์ที่ NASA มีอยู่แล้ว ทั้งนี้ Google ก็ต้องการที่จะบอกว่างานของ NASA ที่มาใช้เนี่ยผลที่ได้ก็จะเป็นบรรทัดฐานของอุตตมภาพเชิงควอนตัมเครื่องของ Google ด้วยเช่นเดียวกัน เกิดประโยชน์นะครับ สังเกตนะครับว่าเกิน 50 คิวบิตไปแล้วไม่มีเครื่องคำนวณใดจะใช้เทียบวัดประสิทธิภาพการคำนวณเชิงควอนตัมนักวิจัยอาจจะไม่มั่นใจว่าผลที่ได้นั้นถูกต้องหรือไม่ ดังนั้นอุตตมภาพเชิงควอนตัมในการเทียบวัดเทียบเคียงประสิทธิภาพการคำนวณ Google เลือกวิธีที่เชิญ NASA มาใช้งาน NASA นี้เคยซื้อเครื่องของ D-Wave ไปใช้นะครับ 15 ล้านเหรียญ แล้วก็เปิดให้บริษัทอื่นเช่าใช้ด้วยเหมือนกัน เพราะข้อมูลของจริงในสภาพแวดล้อมจริงของ NASA นั้นกับกิจการด้านอวกาศจะเป็นประโยชน์กับบริษัท Google ด้วยเช่นเดียวกันในการสร้างบรรทัดฐานของอุตตมภาพเชิงควอนตัม ทั้งหมดนี้คือสรุปข่าว ไอทีควอนตัม การคำนวณเชิงควอนตัมด้านฮาร์ดแวร์